เอาไปดู ปิดท้องมีข่าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาที่วัดกลางนะคะอยู่ในเขต อำเภออยู่ในตัวในอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งภายในเนี้ยจะเป็น เจดีย์นะคะกลางเมือง สุรินทร์นะคะที่มีความสวยงามมากแล้วก็มี ความวิจิตรพิสดารงดงามมากวันนี้ yasothara Siriphaprapagon จะพาทุกท่านมานมัสการพระพุทธรูปสำคัญแล้วก็มหาเจดีย์ที่นี่ว่ามีอะไรสวยงามแล้วก็ที่ซ่อนเร้นอยู่ข้างในบ้างนะคะตามมากันเลยค่ะ เสียงระฆังบุญนะคะ สวยงามมากเลย ด้านซ้ายขวาก็จะเป็นการ ปั้นช้างนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสุรินทร์นะคะ แถบบริเวณเจดีย์นะคะก็จะมี พานพุ่มสวยงามนะคะแสดงถึงการสักการะบูชา
ไหนๆก็มาแล้วไปวัดบูธด้วย ไปปิดท้องเอาท้องที่นี่ไปปิดวัดบูธ ก็มีพระธาตุมี
อันนี้คือภายในของ พระ อารามนะคะ เราก็จะเจอพระบุดดาน้อยนะคะเลดี้บุดดานะคะ แล้วก็ถ้ามาทางฝั่งซ้ายมือ ก็จะเป็นพระประจำวัน เป็นพระปางนาคปรกนะคะปาง ถวายเนตรปางทำสมาธิ ปาง เลไล นะคะ ปางอุ้มบาทนะคะปางสีหไสยาสน์ปางประทานพรนะคะแล้วก็ปางรำพึงนะคะ อันนี้ปางถวายเนตรนะคะ แล้วก็จะเป็นที่บรรจุพระ มีที่เก็บนะคะ สิ่งสำคัญ
นี่ไง ประเทศลาว
ต่าง
พระอะไรนะที่นี่พระอะไรนะ
ๆอ๋อหลวงพ่อพระไสย
พระใส
อันนี้เป็นหลวงพ่อพระไสยนะคะ ที่เป็นการ จำลองย่อมานะคะแล้วก็เป็นพระสำคัญ ของบ้านเมืองนะคะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตลอดจนถึง นี่ก็จะเป็นพระ ประภากรคุณาจารย์เดือนะคะเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะเนาะ นะคะแล้วก็ภายในบริเวณนะคะก็จะประกอบด้วยฉัตร นะที่แสดงถึงผู้มีบุญญาธิการนะคะ ในการ ยกถวาย เป็นพุทธบูชาแล้วก็จะเป็น พระพุทธชินราชนะคะเนาะ แล้วก็จะเป็นพระหยกนะคะที่เป็นศิลปะแบบขอม โบราณแล้วก็น่าจะทำด้วย วัตถุมีค่าและก็คือมรกตนะอาจจะเป็นหินที่มีค่าก็ได้นะคะเนาะ นะคะภายใน เจดีย์นะคะก็ยังเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอัฐิธาตุต่างๆนะคะไว้ให้ศาสนิกชนนะคะได้สักการะบูชามากมาย แล้วก็จะมี พระนะคะสังกัญจายสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระพุทธโสธรพระแก้วมรกตนะคะ
โอเค
สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม
จะมีกับพระ
ค่ะ ว้าวนี่ก็คือพระ กริ่งจอมสุรินทร์นะคะเป็นองค์ใหญ่เนาะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่สวยงามมากเลย ก็จะเป็นพระพุทธโสธร
นี่พ่อ เจ้าวาด
นะคะ ภายในยังมีการประดิษฐ์บายศรีนะคะขึ้นเพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าแต่จะเป็นบายศรีสู่ขวัญนะคะการถวายเป็นพุทธบูชานะคะ
เป็นเจ้ามาแล้วด้วยแก้วน้อยนะคะแก้วน้อย